เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านในเช่นเคยนะผมวันนี้เรากลับมาใน Minecraft Survival สองพันยี่สิบห้า ซีซั่นสอง part ที่ ยี่สิบกันแล้วนะครับผมโอ้ยหน้ามืด <laughs> ใช่ไหมครับคุณสกูปปี้ดอ ไอ้กบ หลับไปแล้วนะครับผมเพื่อนผมก็หลับไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะมาเริ่มทำการสร้างพิพิธภัณฑ์นะครับผมตาม part ที่แล้วที่ผมได้บอกไว้นะซึ่งก็ อาจจะแบ่งเป็นช่วงๆนะน่าจะยังไม่ได้ทำเสร็จภายในหลายๆ part นี้นะครับผม อันดับแรกต้องเตรียมบล็อกก่อน <coughs> ยังเหลือ smooth stone อยู่เลยนะครับผมก็เก็บไว้ใช้แล้วกัน เออแล้วทางเดินเราจะใช้เป็นบล็อกอะไรอ่ะ ไม่ไม่ใช้ไม้นะเพราะว่ามัน นี่เกินเอาใช้ดินแล้วกัน ดินมันก็สวยนะถ้าใส่ texture pack <laughs> โอเคอุปกรณ์ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม เราหาพื้นที่กันผมว่าผมจะไปทำด้านนี้นะ อืม อันนี้ฐาน ฐานผมเก็บก่อน เอ่อ ทำให้ฝั่งนู้นดีกว่า เนี่ยที่โล่งๆนี่เลยครับ แต่เราไม่ได้จะทำที่บริเวณโล่งๆนี้นะ เราจะขุดลงไปข้างล่างนะครับผม ไอ้กุ๊กครับเอาเสียงลมออกครับ <coughs> เข้าคลิปครับ คุณกุ๊บมึงได้ยินกูไหมเนี่ย เสียงลมออกครับเข้าคลิปครับผม เราต้องค่อยๆขุดลงนะครับผม เพราะว่าเราทำสูงไม่ได้นะ เราต้องลงไปด้านล่างหน่อยนะครับผม จะได้ดูสวยๆ เดี๋ยวทางเดินเดี๋ยวค่อยตกแต่ง ตอนนี้แปะไฟไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมค่อยไปนั่งหาอะไรอย่างงี้ อุ้ย เวียนละ มีเนี่ย มีน้ำด้วย ไม่เป็นไร เราขุดต่อเลย ลึกหน่อยนะ วายเนี่ยน่าจะได้ละ สี่สิบห้า นะครับผม เดี๋ยวผมต้องเริ่มนับตั้งแต่จุดที่เราวางดินก็คือบริเวณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ประมาณ ยี่สิบเจ็ด บล็อกได้นะ เลขมันสวยดี คราวนี้เราจะเอาพวกแบบม็อบง่ายๆก่อนนะครับผม ม็อบในเกมมันมีหลายตัวเนาะอ่า อันนี้คือซอยตรงนะครับผม แล้วก็ซอยเลี้ยวขวานะ ซอยเลี้ยวขวา เลี้ยวเข้าไป ตรงเข้าไปเลยนะครับผม เออ เสาตรงนี้ อันนี้ถือว่านับว่า นับว่าเป็นเสานะ เสาเดี๋ยวผมจะวางเป็นบล็อก อะไรดีอ่ะ เอาบล็อก smooth ก็ได้ถ้าอย่างนั้น อ่า แล้วเราก็เอาหลังคาสูงหน่อยนะครับผม สี่ ห้า สักห้านี่หลังคา สูงพอประมาณอยู่ เออ ถือว่าสูงอยู่นะ งานนี้ไม่ง่ายครับผม อ่า แล้วก็บล็อกที่หกเราก็จะวางมิดชิดตรงนี้ไปเลยนะครับผม ว่าจะเป็นเสานะครับ โอเค ฝั่งนี้ผมจะทำเป็นม็อบปกติแล้วกันนะครับผม ที่ผมคิดไว้นะ คือเดี๋ยวเราจะเว้นเข้ามาทั้งหมด สองบล็อกนะครับผม แล้วก็ขุดเข้ามาในห้องนี้ <coughs> ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะขยายให้น้องนะครับผม อ่ะ พื้นที่จะประมาณนี้นะครับผม ข้างในจะแปะไฟหนึ่งนะ ก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ ประมาณห้าคูณสี่นะครับผม ต้องไปเอาอันนั้นด้วย ต้องมี name tag ด้วยนะ ไม่เป็นไร name tag ผมเสกได้ เออ หมา เรามีกระดูกไหมอ่ะ เออ ไม่น่ามีนะ
น้องปาด พี่ปรึกษาเรื่องนึงเอ่อถ้าสมมุติว่าเหมือนรถคันนึงอะค่ะรถมันต้องตรวจปรอเพื่อที่จะต่อภาษีแต่ว่ารถอะมันไม่มีป้ายถ้าสมมุติพี่ไม่ได้ทำป้ายของไอ้ป้องอะนะคือพี่ต้องเอารถไปตรวจขนส่ง
ผมว่าอี พี นี้นะ เดี๋ยวเราอันนั้นก่อนดีกว่า
เพื่อที่จะต่อภาษีได้
เราเอาห้องให้เกือบเสร็จก่อนดีกว่า คลิปเรายาวแค่สิบห้านาทีนะครับผม
แล้วเราต้องไปตรวจที่หาดใหญ่หรือสงขลา
ของพิพิธภัณฑ์อะ ไม่รู้ว่าจะ ได้เปล่านะ
ชุมพร ใช่ใช่จะตรวจต่อภาษี ป้ายทะเบียนหายแต่ว่ารถมันครบตรวจพอดีปีนี้เหลือเหลือสอง
ทางเข้ามันแคบไปไหม ผมว่า สักประมาณนี้กำลังดีเลย
ไม่ไม่ไม่ติด ก็คือเอ่อต้องเอาใบแจ้งความไปก่อน มันถึงจะไปตรวจได้ อ๋อได้ได้โอเคถ้างั้นเดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะทำป้ายหรือว่าใช้วิธีนี้ ได้โอเคนะ อ๋อมันทำไม่ได้เหรอเนาะ
เออ ถือว่ากว้างอยู่นะ
อ๋อ
ก็ต้องเตรียมกระจกเยอะครับ ผมบอกเลย กระจกใช้เยอะมาก
อืม
อันนี้เพิ่งห้องแรกเองอ่ะ มันก็กว้างไปไหมอ่ะ เออ
อืมถ้าไม่งั้นถ้าถ้ามันทำไม่ได้ป้ายป้ายแบบนู้นเนี่ยก็คือพี่ฝากน้องทำเอกสารนี้ก่อนถ้างั้น
ไม่เป็นไรหลายห้องอยู่นะหนึ่งสอง
เพราะยังไงก็ต้องโอนอยู่แล้ว
แล้วก็เข้าไปหนึ่งสองสาม
ใช่ก็คือต้องต้องแจ้งป้ายหายก่อนใช่ไหมไม่มีเสียงแล้วนี่ต้องไปแล้วตะโกนก็ไม่ได้เสียง
สี่ใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่
แล้วเป็นหวัดนี่แบบไอเจ็บคอไงไม่มีเสียงก็คือต้องเอ่อแจ้งป้ายหายก่อนใช่ไหมแล้วก็คือพี่ต้องเอารถไปตรวจอีกรอบหนึ่งอย่างนั้นถูกไหมเนาะ ขนส่งหาดใหญ่ได้ใช่ไหม
โอ้โห สี่ห้า
ได้ได้นั่นแหละเพราะว่าพี่ไม่ชัวร์เพราะปกติอะเราทำป้ายไงแต่ครั้งเนี้ยพี่ลืม
หนึ่งสองสามสี่ ตรงนี้ต้องห้า
พี่ลืมทำป้ายว่าลูกค้าจะมาเอาแล้วถึงพี่ลืม โอเคจ้าจ้าขอบคุณค่ะ
โอ้โห ท้าทายเราแน่นอนครับ เพราะว่านี้เพิ่งได้แค่สองตัวเอง อ๋อ ผมนึกออกแล้ว อันนี้มันเข้ากี่บล็อกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหม ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือมันจะสุดที่ตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้า ห้า หก เจ็ด แปด เราจะเข้าบล็อกที่เก้านะครับผม เออ เนี่ย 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 อย่างนี้เลย ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องทำการกว้างกี่บล็อกนะ ถ้าเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกบล็อกนะครับผม หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็เข้ามา เอ้า สาม อ้าว ถ้ามันทะลุเหรอ อ่า ถ้ามันทะลุ ทำไงดีวะ สอง สาม สี่ แต่อย่างนั้นเราก็ต้อง หุบเข้ามานะครับผม ก็จะเหลือ ห้าคูณสาม แทนนะ โอเค ห้าคูณสาม ได้ผลครับผม อันนี้มัน ห้าคูณสอง โอ้ย กระตุกจัง มันหนึ่ง สอง สาม ห้าคูณสอง มันจะได้หรือเปล่าวะ แล้วมันมีพื้นที่ให้เดินน้อยมากเลย อ่ะ ไม่ ไม่งั้นมันไม่ได้ครับผม ต้องลองว่ะ อืม ยังไงก็ต้องห้าคูณสอง <coughs> โอเค ตอนนี้เราได้สี่ห้องแล้วนะครับผม ส่วนฝั่งนี้ก็ต้องทำให้ตรงกันนะ แต่ว่า อุ้ย สิบเจ็ดนาทีแล้วคลิป โอเค ผมแบ่งไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม part หน้าเดี๋ยวเราจะมาจับเจ้าพวกแบบพวกหมูอะไรแบบนี้ก่อนนะครับผมเป็นแรกๆก่อนเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงต่อใน part หน้านะครับผม โอเคครับ เอาเป็นว่าในคลิปนี้เราจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม